สวัสดีครับ ผมคุณสุขินนะครับ เจ้าของร้าน D.M FABRIC นะครับ ชั้น 1 ห้าง China World ที่ร้านจะเป็นผ้านำเข้าจากอินเดียทุกชนิดนะครับ คือจะมีงานปัก จะมีงานพิมพ์ จะมีทั้งแฮนด์เมดปักเครื่องและพิมพ์มือ แล้วก็พิมพ์เครื่องครับ สินค้าที่ขายดีและไฮไลท์ของทางร้านนี่คือคอตตอนพิมพ์มือครับ ที่เขาเรียกกันว่า Hand Block Screen Print ครับ เป็นคอตตอน 100%นะครับ เส้นด้ายเต็ม 60x 60 และราคาไม่แพงด้วย ถ้าคุณลูกค้าหาผ้าอินเดียของแท้ สไตล์โบฮีเมียน ต้องร้านนี้ร้านเดียวครับ รับประกันคุณภาพนำเข้าจากอินเดีย 100%ครับ คิดถึงผ้าอินเดียก็คิดถึงร้าน D.M FABRIC นะครับ มีทาง IG Facebook Line Official พิกัดร้านอยู่ในห้าง China World ชั้น 1 ห้อง A027 ครับ